เนี่ยผิดนะนะครับก็คือ มาจากนิวเคลียสนะถ้ารังสีเบต้าต้องปล่อยจากนิวเคลียสเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นเว็บมาจากเว็บใช่ไหมคะอาจารย์
จากเว็บครับ
บางจากเว็บเนี่ยบางครั้งผิดนะคะก็ก็
มันจะเข้าใจผิดกันหลายเรื่อง
จะเข้าใจผิดกัน
นะครับ
นะคะบางทีรูปรูปก็สื่อ
เรื่อง
ทำให้เข้าใจผิดได้
การเกิดประจุพอดีมันสัมพันธ์กับระยะทางที่มันจะวิ่งได้นะครับกับอันตรายที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิต นะครับอย่างอย่างที่บอกคืออัลฟาเนี่ยประจุเยอะ เรานึกถึง เลนส์รวมแสง นะครับสมมติว่าเรามีปริมาณความร้อนที่ผ่านพื้นที่สมมติว่าเลนส์ขนาดนี้ โดนผิวหนังเออไม่เห็นร้อนเลยพอเอารวมพลังงานจากความแสงแค่นี้มารวมเป็นจุดเดียวเล็กๆใช่ไหมเป็นไงฮะเลนส์ ผิวหนังไหม้นะ นะครับเพราะปริมาณพลังงานที่อยู่ในเซลล์ปริมาตรเล็กๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้อันตรายสูงขึ้นเพราะฉะนั้นอัลฟาก็ถือว่าถ้าเกิดเข้าไปในร่างกายเนี่ย อันตราย สูงสุดนะครับถ้าอยู่ข้างนอกเรากันมันง่ายมากเลยผมเอากระดาษแผ่นเดียวบังมันก็ไม่มาแล้วนะมาไม่ได้
แสดงว่ามีอำนาจทะลุทะลวงต่ำมาก
ต่ำมากครับ
ค่ะ
นะ
ข้างอยู่ข้างนอกเราไม่ต้องกลัว
ครับงั้นผมก็ให้ดูอันนี้เห็นไหมฮะกระดาษกั้นได้ถ้าเบต้ากับโลหะบางๆกั้นได้นะฮะเอ็กซเรย์แกมมาเรย์ก็ส่วนใหญ่แล้วคงจะทราบนะครับว่าเอาตะกั่วกั้นใช่ไหมฮะแต่นิวตรอน
ค่ะรูปนี้ค่ะ
ไอ้พวกนี้กั้นไม่ได้เลยครับตะกั่วนี่ทะลุสบายเลยครับเราก็เอาน้ำที่มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบสูงหรือว่าพาราฟินอะไรพวกนี้กั้นนะครับมันก็จะลดพลังงานเร็ว
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะแล้วแล้วแล้วที่ไอ้ตัวตัวตัวพระเอกของเราเลยไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนี่ให้อะไรคะ
ให้เขายังให้เบต้าก่อนแล้วให้แกมมา
ให้เบต้าแกมมาแสดงว่า
ครับ
แสดงว่าอยู่ข้างนอกไม่เป็นไร
ครับครับ แต่แต่อีกอย่างหนึ่งของไอโอดีนเนี่ยคือไอโอดีนเป็นครึ่งชีวิตมันสั้นนะคือทุกๆหกโทษก็แปดวันมันก็จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่
นะครับเพราะระยะยาวไอโอดีนก็ไม่ไม่ได้มีผลระยะยาวอะไรนะครับอันนี้ก็ให้ดู เป็นมือของเราดีกว่านะฮะอัลฟาก็เข้าได้นะเบต้าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพลังงานนะครับไอเบต้าเนี่ยถ้าเกิดพลังงานต่ำไม่ทะลุแล้วครับมือเราเนี่ย นะครับ
ก็คือว่าอันมาทะลุทะลวงก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยครับด้วยนะอันนึงที่อยากจะเรียนว่าคนมักจะกลัวก็คือ กลัวตัวที่มันมาถึง อย่างสมมติพลังงานสูงมันก็ กลับกันนะอย่างพลังงานสูงมันทะลุไปเยอะ
ทะลุผ่านเรา
ทำไปใช่ครับทำยากับเราน้อย
กลับไม่เป็น กลับไม่เป็นอะไร
ใช่ครับทำยากับเราน้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเกินเหตุนะครับ บางทีไปกลัวบางทีกลัวพลังงานมันต่ำสมมติว่าผมมีมาทั้งหมดร้อยตัวไม่ทะลุมือผมเลย ก็ทั้งร้อยตัวทำยากับมือผมสิครับ นะฮะ มีคำนี้แหละครับกัมมันตภาพรังสีใช่ไหมแล้วก็สารกัมมันตรังสีไม่มีคำว่าภาพอยู่ใช่ไหมวัสดุกัมมันตรังสีนะครับเราก็ใช้คำให้ถูกอย่างเงี้ยนะครับวิทยุแห่งประเทศไทยที่แล้วเนี่ยเขาคุยกันสองคนเรื่องนี้คุยคุยมาพูดไปพูดมาผิดเลย นะครับก็สับสนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็น technical term ของของเราเนี่ยนะครับเพียงแต่เราก็จะบอกให้ชัดเจนว่าถ้าเป็นทางทฤษฎีนะครับเราจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสีหมายถึงอัตราการสลายตัว ของไอโซโทปรังสี ก็คือต่อเวลามันสลายตัวกี่ครั้ง นะครับหน่วยเราก็จะเป็นหน่วยของ คูรีนะก็ให้เกียรติแก่มาดามคูรีซึ่งทุกท่านก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะมาดามคูรีนะฮะ สุภาพสตรีชาวโปแลนด์แล้วก็ไปทำวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ที่ฝรั่งเศสนะครับ เรียนนิดนึงว่ามาดามคูรีเนี่ยเสียชีวิตเพราะ เป็นมะเร็งเนื่องจากถูกรังสีปริมาณมากเพราะอะไรฮะสมัยก่อนเนี่ยท่านยืนอย่างนี้เลยครับในรูปเนี่ยเห็นไหมฮะ คงไม่ต้องบอกคนไหนคือมาดามคูรี
ไม่มีกำบัง
ไม่มีกำบังครับ
แสดงว่ารังสีกำบังได้ใช่ไหมคะ
สมัยก่อนความรู้น้อย สกัดเรเดียมจากแร่ยูเรเนียมมาอยู่ในแก้วเนี่ยนะฮะ
อ่า
เรเดียมหนึ่งกรัมความแรงหนึ่งคูรีซึ่งถ้าเราในในเทอมของเราถือว่าแรงมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรบังเลยเห็นไหมฮะนะครับก็เสียชีวิตไปเพราะ มะเร็งนะฮะ แล้วแล้วสามีของท่านก็แปร์คูรีจริงๆก็เป็นโรค ที่เป็นมะเร็งด้วยนะครับเนื่องจากเขาทำงานด้วยกันนะครับแต่ว่าท่านไปเสียชีวิตเรื่องอุบัติเหตุเกิดรถม้าซะก่อน นะครับก็เลยเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นไปนะฮะ อังรีเบคเคเรลนะฮะชาวฝรั่งเศสก็ค้นพบเกี่ยวกับเนี่ยแหละครับการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีกัมมันตภาพรังสีทางธรรมชาติอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับเขาให้หน่วยมาเป็นหนึ่งคูรีเท่ากับเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันล้าน
ครั้ง
ครั้งต่อวินาที
แปลว่ามันสลายตัว
ครับ
ล้านครั้ง
หนึ่งคูรีสามหมื่นเจ็ดพันล้าน
สามถึงเจ็ดพันล้านครั้งต่อวินาที
เยอะไหมฮะ เยอะนะครับหนึ่งคูรีก็ถือเป็นตัวเลขที่ใหญ่นะฮะแต่ตอนผมอยู่เมืองนอกนี่อาจารย์ผมไม่ชอบฮะ
มากค่ะ
เขาบอกเรื่องอะไรเอาผู้หญิงชาวโปแลนด์หนึ่งคนเท่ากับผู้ชายฝรั่งเศสสามหมื่นเจ็ดพันล้านคน
ค่ะค่ะ
ไม่ชอบอาจารย์ผมบอกไม่ชอบ
ใช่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 
เออผมก็เห็นด้วยนะ แต่ใช้งานทั่วๆไปเราอาจจะพูดว่ากัมมันตภาพรังสีแต่ผมวัดกัมมันตภาพรังสีได้ ก็หมายถึงเออเนี่ยปรากฏการณ์ที่อะตอมมันสลายตัวปล่อยรังสีออกมาบางทีเราอาจจะหมายถึงรังสีนั่นแหละ นะเราวัดรังสีได้อาจจะวัดกัมมันตภาพรังสีได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ความหมายคล้ายกัน
ครับ
อีกอันหนึ่งคือเดี๋ยวนี้เราจะคุ้นเคยเบคเคเรลใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อกี้นี้
เบคเคเรล ครับ
ค่ะที่เห็นเห็นใน report ส่วนใหญ่จะเป็นเบคเคเรล
ไอ้เบคเคเรลนี่ก็คือเท่ากับหนึ่งครั้งต่อวินาทีสลายตัวหนึ่งครั้งต่อวินาทีเมื่อตัวเลขมันก็จะตัวเล็กน้อยนะฮะนะครับนะ
ค่ะ ตัวเล็กน้อยหน่อย ค่ะ ก็แสดงว่าผู้ชายหนึ่งคน
ชาวฝรั่งเศสครับ <laughs> ครับ
ใช่
เนี่ยถ้าหน้าตาของสารกัมมันตรังสีหรือวัสดุกัมมันตรังสีนะครับก็จะเป็นหลากหลายเป็นเงี้ยนะครับอย่างพวกนี้นะฮะถ้าถ้าเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ก็ปิดผนึกอยู่ข้างใน ไอสารไม่ออก รังสีออกมาได้เอามาใช้ประโยชน์นะครับส่วนไอ้ที่ถ้าเกิดเป็นเป็นผงๆอย่างเงี้ย เออมีโอกาสที่จะเปรอะเปื้อนติดคนมาด้วยนะฮะอันนี้เข้าปากเข้าอะไรไม่ได้นะเข้าไปอยู่ในร่างกายด้วยนะครับบางอย่างเข้าไปแล้วออกยากครับเพราะมันมีคำเราเรียกว่ามีมีมีอวัยวะเป้าหมาย
ค่ะ
target organ อย่างเช่น
ค่ะ
เรเดียมเนี่ยมันไปเกาะที่กระดูกครับไอโอดีนไปอยู่ที่ต่อมไทรอยด์นะครับ
ไทรอยด์ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอคงมาอธิบาย
เดี๋ยวคุณหมออธิบายตอนบ่าย นะครับก็ให้ดูว่าเนี่ยถ้าวัสดุกัมมันตรังสีทั่วไปนะครับก็เป็นแบบปิดผนึกหมด นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวรังสีออกมาได้สารวัสดุไม่ออกมานะครับนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ทำงาน
ออกมาไม่ได้ ก็คือการแผ่รังสีนั่นเองที่เราใช้คำว่าการแผ่รังสีก็คือมีการปลดปล่อยรังสีออกมาแต่ตัววัสดุยังอยู่ข้างในค่ะ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ ถ้าเป็นแบบที่ไม่ปิดผนึกอย่างเช่นนักเคมีทำเงี้ยนะสกัด อย่างท่านมาดามคูรีอย่างเงี้ยสกัดเรเดียมออกมาจากเป็นสารละลายถ้ามันหกมันอะไรมันระเหยเข้าไปนะฮะหรือติดมือติดปากเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปในร่างกายได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันเข้าไปอยู่ในร่างกายนะฮะพวกนี้นะฮะ
เป็นสารละลาย มันสารที่ปิดไม่ปิดผนึกอันตรายในมีความเสี่ยงในการอันตรายมากกว่าสารปิดผนึกค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็กังวลไอ้เรื่องนั้นใช่ไหมฮะที่ไปอยู่ในน้ำทะเลเสร็จเดี๋ยวคนไปเล่นน้ำทะเลทำเอามาทำเกลืออะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นก็หน่วยงานทางอย่างเงี้ยอย่างปรมาณูเพื่อสันติเขาก็ดูแลพวกเราอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเขาต้องไป
ค่ะ
sampling ไปอะไรมาซึ่งทำกันอยู่แล้วด้วยปกติก็ทำอยู่แล้วนะทั่วประเทศนะครับก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับ รวมทั้งอาจารย์ตามมหาลัยต่างๆก็ทำวิจัยพวกนี้นะครับ นี่มาดูในในชีวิตประจำวัน นะครับเออตกลงรังสีนี่มันมันในชีวิตประจำวันมีด้วยเหรอ หรือมันมาแต่จากไอ้เนี่ยฟุกุชิมะอย่างเดียว มีทุกวัน
นั่นเลยค่ะเขาจะบอกว่าเกินมาตรฐานเกินอะไรเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันมารับนับรวมในเรื่องไอ้มาตรฐานมาตรฐานของเขาเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับมาตรฐาน ของ
เขารวมรังสีในชีวิตประจำวันเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ทางด้านรังสีเนี่ย มันก็มีมีสองอย่างในในทุกวันเราก็ก็รับอยู่แล้วนะครับและส่วนไอ้ที่มามาอยู่บนนี้อีกทีนะฮะมากกว่านี้อีกทีเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานฮะเออห้ามเกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับพอดีผมบังเอิญเมื่อเช้าวานนี้นะครับเอ่อเปิดวิทยุฟังเอ่อก่อนหกโมงขับรถมานะครับ ก็จะมีเอ่อผู้สื่อข่าวสตรีก็ก็รายงานข่าวว่าท่านคงจะไปไปที่ญี่ปุ่นมาด้วยมั้งฮะก็สัมภาษณ์ใครแต่ใครแล้วก็มีความรู้ที่มาฝากพวกเราในในวิทยุก็ตกใจ นะครับท่านก็บอกว่า นี่เพิ่งรู้ว่า นิวเคลียร์ไม่มีมาตรฐานสากล หนึ่งนะฮะ เพราะว่าญี่ปุ่นไม่เท่ากับอเมริกาไม่เท่ากับที่โน่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน่วยงานที่ผมไปประชุมมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้นะครับที่ ไอ อี เอ International Atomic Energy Agency ที่เวียนนา กำหนดมาตรฐานสากลทุกเรื่อง นะครับมาตั้งนานแล้ว ท่านอาจารย์หมอพยักหน้าเลยเพราะทางแพทย์ก็มี ทางอะไรก็มีนะครับมีหมดนะครับเพียงแต่ว่า ประเทศอื่น adopt ไป ปรับไปใช้อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะแต่มินิมัมอะไรเงี้ยจะมีจะมีเหมือนกันหมดทั่วโลกมานานแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สองที่จับประเด็นได้คือท่านบอกว่า ธุรกิจนิวเคลียร์ ไม่โปร่งใส ไม่ว่าที่ไหนในโลก สองอย่างนี้นะฮะผมฟังแล้วสลดใจมาก เพราะว่า ยิ่งมันเป็นมีคนเขาจ้องมองนะครับมันไม่โปร่งใสไม่ได้ นะเรียนอย่างนี้เลยนะครับเพราะคนมันจ้องอยู่เยอะนะครับไม่โปร่งใสจะไปแอบเขาที่ไหนครับนะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งก็ก็พวกเราอยู่ใน field นี้ก็หดหู่ใจ นะครับ นี่รังสีในธรรมชาติเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับไอ้ที่เราหายใจเข้าไปที่เรากินที่เราใช้มันอยู่ทุกวันก็มีนะครับก็อยากจะเรียนแนะนำว่าเออมันมีตัวอะไรบ้าง นะฮะ เรามีอาจารย์สุพิชาพูดถึงรังสีคอสมิกมาเมื่อสักครู่นะอยู่ข้างบนนะ
จากอวกาศ
นะครับ อวกาศนะครับเพราะว่าใครที่นั่งเครื่องบินบ่อยๆผมเพิ่งนั่งกลับมานะฮะ
ก็จะ
ข้างบนยิ่งสูงก็ยิ่งเยอะ เพราะมันอยู่ข้างบน นะครับอันนั้นก็เป็นธรรมดานะครับ
มาจากนอกโลกนะคะรังสีที่มาจากนอกโลกค่ะท่านผู้บริหารนะคะส่วนใหญ่ท่านผู้บริหารนะคะจะจะโดนบ่อย
นะครับแต่บางคน นะครับแต่ไม่เป็นไรครับพอโดนรังสีเยอะเห็นไหมพวกแอร์โฮสเตสกัปตันนะฮะ หรือว่าสจวตเลยหน้าตาหล่อๆสวยๆ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่เขาสวยมาก่อนหล่อมาก่อน
ค่ะ
เขาจะมาหล่อทีหลัง นะครับ รังสีคอสมิกก็ก่อให้เกิด นี่แหละครับสองตัวนี้ที่เราอาจจะรู้จักกันดีคือคาร์บอนสิบสี่ อยู่ไหนอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจพอเกิดขึ้นปั๊บก็อยู่ในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ก็ตกมาสู่โลก
ชั้นบรรยากาศ
ใช่ครับเราก็หายใจไปพืชหายใจคนหายใจ
ค่ะ
เสร็จก็ไปอยู่ในพืชในสัตว์แล้วเราก็กินสัตว์กินพืชอีก
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับเพราะในร่างกายเราทุกคน คาร์บอนสิบสี่นะครับมีแล้วทุกท่านไม่ต้องหนีไปไหนเลยครับ นะฮะ ก็สลายตัวให้เบต้านะครับแล้วกลายเป็น คาร์บอนสิบสามฮะ ใช่ไหมฮะ โทษครับไม่ใช่คาร์บอนเป็นเบต้าแล้วให้ละฮะตัวที่เจ็ดไนโตรเจนสิบสามครับ
ไนโตรเจนไนโตรเจน
ครับครับ แล้วในร่างกายเรานะครับ นอกจากมีคาร์บอนสิบสี่แล้วก็มีตัวแถมมาอีกกันก็คือ โพแทสเซียมสี่สิบนะฮะ โพแทสเซียมธรรมชาติทุกๆหนึ่งกรัม มี ความแรงรังสีหรือกัมมันตภาพรังสีนะครับ สามสิบเบคเคอเรล ทุกๆหนึ่งกรัมนะฮะ
หนึ่งทุกๆหนึ่งกรัมมีการสลายตัวสามสิบครั้งของโพแทสเซียม
เพราะฉะนั้นคนนี้ ถูกต้อง
สี่สิบ
ต่อวินาทีนะ
ต่อวินาที
นะครับงั้นคนเราเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก ผมจำไม่ได้กี่กี่กรัมเยอะเหมือนกันฮะเยอะ
ก็ลองคูลองคูณไปนะคะน้ำหนักเท่าไหร่อะคะอาจารย์ได้ไหม
ครับได้ครับ
เราเจ็ดสิบกิโลเราก็คูณไปเลยค่ะ
ก็ออกมาประมาณ สามพันถ้าน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมก็ออกประมาณ
ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ย
สามพันเจ็ดร้อย เบคเคอเรล
ค่ะสามพันกว่าเบคคาเรล
นะครับทุกทุกท่านที่น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัม
นะคะ ทุกๆท่านมีอยู่ในในตัวแล้วนะคะ
กล้วยกล้วยหนึ่งใบก็มีมีน้ำหนักของโพแทสเซียมประมาณ ศูนย์จุดสี่ กรัมสี่ขีด
ค่ะ
ก็ออกประมาณสิบสองเบคเคอเรลต่อต่อหนึ่งหนึ่งใบกล้วย
ค่ะค่ะ
นะครับ จากพื้นโลกไม่ต้องหนีไปไหนแล้วครับมีทั้งโพแทสเซียมและยูเรเนียมทอเรียมที่ปนอยู่ในพื้นโลกอยู่แล้วนะครับก็ รังสีแกมมาที่ขึ้นมาหาเราได้นะตัวอื่นมันอาจจะขึ้นมาไม่ได้นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเปิดเครื่องวัดรังสี เมื่อไหร่ มันต้องวัดได้แต่เครื่องไม่เสีย ลองเปิดฮะมีเครื่องวัดรังสีอยู่ใช่ไหม
พอดีวันนี้อาจารย์นเรศมีการมา demonstrate นะคะเครื่องวัดรังสี
มีมีมี
เรามองไม่เห็นรังสีหรอกค่ะไม่มองเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่เรามีเครื่องวัดนะคะสามารถสามารถที่จะรู้ว่าเอ่อเอ่อมีรังสีหรือไม่นะคะ เชิญคุณเฉลิมพงษ์แสดงนะคะ นี่เราเปิดไว้เฉยๆนะคะ นี่รังสีในอากาศในในห้องนี้ค่ะ คุณจะได้ยินเสียง
มีเครื่องอยู่มีเครื่องอยู่ข้างหลังอีกเครื่องนะครับเมื่อจะเห็นว่า เขาอยู่ตรงนู้นก็วัดได้ครับรังสีแกมมานะตอนนี้เครื่องนี้วัดแกมมานะครับมา ทุกคนทุกแห่ง นะครับวัดได้อยู่แล้วนะครับจากโพแทสเซียมสี่สิบคือมันสลายตัวให้เบต้าแล้วก็มีอิเล็กตรอน capture แล้วก็มีแกมมาตามมานะครับ ยูเรเนียมทอเรียมมีลูกๆมันปล่อยแกมมาหลายตัวนะครับ
อาจารย์จะแสดงตัวอื่นด้วยไหมคะ จะได้กระชับ
อ๋อได้ครับได้ทีนี้ลองวัดโพแทสเซียมคลอไรด์นะโพแทสเซียมคลอไรด์
ทีเดียว ลอง โพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ โพแทสเซียมคลอไรด์นี่มาจากไหนคะอาจารย์
ตัวตัวนี้เป็น เกลือที่เขาให้คนไข้ทานครับเวลามีความดันสูงทานโซเดียมคลอไรด์ไม่ได้นะฮะความดันสูง
ทานโซเดียมไม่ได้ ให้ทานโพแทสเซียมแทน
ครับ
ปรากฏว่ามีรังสีเหมือนกันนะคะ
นะฮะนี่โพแทสเซียมคลอไรด์ที่เราทานได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
โพแทสเซียมคลอไรด์ก็สิบหกเบคเคอเรลต่อหนึ่งกรัม สิบหกเบคเคอเรลต่อหนึ่งกรัมนะฮะ
ค่ะ
นะฟังเสียงดูแล้วเรา
พวกพวกมีความดันเหรออาจารย์
ครับถ้าเราวัดตัวอย่างสิ่งแวดล้อมแล้วดังอย่างนี้อาจารย์กลัวไหมกลัว เพราะคุณคนไม่รู้ไงพอดังเงี้ยกลัวก่อน
กลัวดิ
กินได้เลยกับตัวนี้
ตัวนี้กินได้
ครับ
เพราะว่าให้ผู้ป่วยกินด้วย
อันนี้ก็ซื้อร้านขายยาเพราะว่าเป็นอะไรเขาเรียก low salt ก็คือแทนโซเดียมอะครับนะฮะ ถ้าท่านจะชิมก็ชิมได้แต่ว่ามันผมว่าเค็มมันมันกร่อยๆนิดนึงครับ
เค็มไม่อร่อย
เค็มกร่อย
เค็มกร่อย
แต่บางคนชอบ ชอบของกร่อยๆบางคน
<laughs> ค่ะมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
มี
ปุ๋ยปุ๋ยได้ข่าวว่าปุ๋ยก็มีเกษตรกร
ปุ๋ยมีฮะปุ๋ย ปุ๋ยนี่แหละครับปุ๋ยกล้วยไม้เลยนะครับ
อ่าปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะมีอ่า
โพแทสเซียมอยู่อาจจะ
พีเอ็นเค ใช่ไหม
ฮะ
K คือโพแทสเซียมค่ะ
ครับอาจจะปริมาณต่ำหน่อยแต่ว่าวัดขึ้นครับเครื่องสมัยนี้วัดขึ้นนะครับ
คือแสดงว่ามีรังสีอยู่
แล้วกระเบื้องที่บ้านนะฮะ
นะคะ กระเบื้องค่ะ ใครชอบนอนกับพื้น
กระเบื้องเซรามิก
อันนี้ก็มาจากเซอร์โคเนียมใช่ไหมคะอาจารย์ที่เคลือบ
ครับก็ติดติดมาจากวัสดุธรรมชาติเซอร์โคเนียม
วัสดุธรรมชาติคือ
ที่เขามาเคลือบผิวไอ้กระเบื้องเซรามิก
อ๋อเมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าในในเปลือกโลกมีมีรังสีอ่าปนปะปนอยู่แล้วพวกถ้าเป็นวัสดุตามธรรมชาติที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยเอามาใช้
ยูเรเนียมทอเรียม ปะปนอยู่ ถ้า ถ้าในบ้านกันนี่แหละครับกระเบื้องเซรามิกปูนซีเมนต์
ผลิตเนี่ยก็จะมี รังสีติดมาด้วย
ใช่ครับใช่ก็แล้วแต่ว่าแหล่ง
สารรังสี
กำเนิดมันเนี่ยนะหรือวัตถุดิบมันเนี่ยมาจากไหนนะครับแต่ละแต่ละแห่งก็ไม่เท่ากันนะครับ
อ่า ครบยังคะมีเหลืออะไรคะ ไส้ตะเกียง
ไส้ตะเกียงเจ้าพายุรู้จักไหมฮะ
สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้รู้จัก
ไม่เคยรู้จักนะครับ
รู้จักแต่หลอดไฟอันนี้แบบพวกแคมปิ้งนะพวกแคมปิ้ง
ครับ
นะคะ นะหรือหรือเอ่อตามต่างจังหวัดอาจจะยังใช้ไส้ตะเกียงอยู่ลองเลยค่ะ แรงมาก
ไส้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยชุบทอเรียม
เป็นอะไรคะทอเรียม
นะทอเรียมมีคุณสมบัติคือเวลาร้อนแล้วเปล่งแสง
เปล่งแสงนวล
สุกสว่างแสงนวลนวลใช่ไหมไม่สุกสว่าง
นวล นวล
อ่านวลนวลแล้วกันนวล
<laughs> นวลแบบสุกสว่าง <laughs> สวย
นะครับ เวลาร้อนแล้วมันมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็กระชุบมาไอไอตัวตัวไส้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเอ่อเป็นห่วงนิดนึงครับ
ค่ะ
เวลาคนเอาไปใส่ที่หลอดมันทำไงฮะมือจับสิครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนไม่รู้ก็คือไม่ได้ใส่ถุงมือใช่ไหมฮะก็ใส่เข้าไปใส่ไปไม่ทราบล้างมือเปล่า
ค่ะ อ่า คงไม่ล้างอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดไปทานอาหารอะไรกลัวจะเข้าไปในร่างกายนะครับอันนี้คืออันหนึ่งที่เราเป็นห่วงนะครับหลายประเทศในยุโรปก็
เพราะอยู่ในแคมป์ยิ่งไม่ล้างเลยค่ะ
ห้ามใช้แล้วนะ ผมให้นิสิตไปซื้อมายี่สิบบาท นะครับแล้วนิสิตคนที่ไปซื้อมามั่นใจว่าไม่ใช่ทอเรียมแน่นอนเลยเพราะมันยี่สิบบาท ผมให้ตังค์ไปร้อยทอนแปดสิบแล้วถามคุณเอาใส่ตัวไว้ตรงไหนใส่กระเป๋าเสื้อ เพราะมั่นใจว่ายี่สิบบาทเนี่ยมันคงไม่ใช่ทอเรียมเนี่ยพอเอาผมเอาเครื่องวัดวัดให้ดูนี่ รู้เลยว่าคิดผิด
ค่ะ
นะครับ
ใช่ เพราะว่าในแลบก็เผอิญว่าไม่มีต้นกำเนิดรังสี ก็เลยไปซื้อทอเรียมมายี่สิบบาทเหมือนกัน
อ่าใช่ฮะ
เป็นต้นกำเนิดรังสี
อาจารย์วัด วัดแก๊สจากทอเรียมไงที่มันขึ้นมาเขาเรียกแก๊สโทรอน
แก๊สโทรอนค่ะ
ครับครับเชิญครับ
พรายน้ำแล้วก็พวกหินที่เรืองแสง
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นเรเดียมผสมกับสารเรืองแสงนะฮะ นะที่เขาเรียกสารฟอสฟอร์ครับเรเดียมผสมเพราะว่ามันจะได้มีรังสีวิ่งผ่านตลอดเวลาให้พลังงานตลอดเวลามันก็จะสว่างตลอดนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณมีนาฬิกาพรายน้ำอย่างของผมเนี่ยแบบที่มันมันหลอกอ่ะก็คือพอเปิดไฟอย่างเงี้ยมันส่องปุ๊บพอผมปิดไฟห้านาทีมองไม่เห็น อย่างนั้นไม่ใช่นะครับไม่มีรังสีนะแต่สมัยใหม่นี่ไม่มีแล้วนะครับเขาเขาก็รู้ว่าเรเดียมเนี่ยอันตรายเพราะมีแกมมามีก๊าซเรดอนปล่อยมาด้วยนะฮะ นะครับอันตราย
ถ้านาฬิกาสมัยเก่าเก็บเป็นของโบราณ
ครับ
นี่ไฟฟ้าต้องจ่ายก็ก็เรืองแสง
นะคะมี
ใช่ครับใช่แต่แต่ว่าพอรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสารประเภทอื่นแล้วนะฮะหรือว่าเป็นสารรังสีที่เป็นเบต้าพลังงานต่ำไม่กระทุไม่ทะลุออกมาแม้แต่กระจกนาฬิกานะฮะต่ำมากครับมันไม่ทะลุมาคือใช้ไฮโดรเจนสามแทนส่วนใหญ่นะครับ
แล้วมีหินบางชนิดที่เขาเข้ามาขายกันเป็นมันเรืองแสงได้ในที่มืด
อันนี้อันนั้นก็ต้องดูอีกนะครับว่ามันเป็นสารอะไรบางทีมันเป็นสาร
สารเรืองแสง
เป็นเคม chemiluminescence อะไรก็มีนะครับนะครับ
แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสาร
รังสีไม่ไม่จำเป็นครับนะครับ
อาจารย์หินที่มาแขวนคอไง
อ๋อหินที่มาแขวนคอ
อาจารย์มีรูปไหมนั่นแหละ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนนะเมื่อกี้ cosmic ray ยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งเยอะนะครับนั่นเพลง นะครับเนี่ยก็มีคอนคอร์ดแต่ก่อนบินสิบห้ากิโลเมตรสิบไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง
สิบไมโครซีเวิร์ตก็ถ้าเทียบเทียบกับแถวฟุกุชิมะนี่ก็
ครับ ถ้าเครื่องบินพาณิชย์ธรรมดานะฮะอย่างที่ผมนั่งมาก็ประมาณสิบกิโลเมตรใช่ไหมก็ได้ประมาณห้า
รอบๆอะค่ะ
ต่อชั่วโมงนะครับ
กี่ไมโครซีเวิร์ตที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังผมจะให้ดูว่าหน่วยเพราะพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องหน่วยนะแต่ว่าเอาเป็นก็คร่าวๆตอนนี้ก่อนนะครับ
อาจารย์จะสรุป
ปริมาณรังสีที่ทำให้คนเนี่ย ตายเอางี้ดีกว่านะตายตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ death นะฮะมีคน ภาษาอังกฤษดีครับแปล ลงหนังสือพิมพ์ ตายครึ่งตัว ตอนสมัยที่อุบัติเหตุโคบอลนะฮะ ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าร้อยคนตายห้าสิบคนเนี่ย ก็ประมาณเท่าไหร่ฮะสี่พัน มิลลิซีเวิร์ตนะครับ
เดี๋ยวคุณกิติศักดิ์จะพูดอันนี้ด้วยไหมคะ จะได้เก็บไว้
อาจจะน่าจะมี
มีไหมคะ มี
มี
ใช้ใช้ใช้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับอาจารย์
ไหมคะเรื่องเรื่อง
โอเคนะครับ
ประมาณสี่พันครับ
ค่ะก็หมายถึงลงในรายละเอียดมากขึ้นนะคะ
ครับ นะครับแล้วพวกผมเนี่ยทำงานหนึ่งปีเขาบอกไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิซีเวิร์ตเฉลี่ยห้าปี
จะได้กระชับเวลา ทั้งปีนะคะ
ไม่เกินปีละยี่สิบนะครับ
คือเป็นพวกที่ทำงานทางด้านรังสี
ใช่ถ้าคนทั่วไปหนึ่งมิลลิซีเวิร์ต
หนึ่งมิลลิซีเวิร์ตต่อปีนะคะ
นะครับ
ต่อปี
อันนี้จริงๆผมก็มีตารางข้างหลังนะครับแต่ท่านถามก่อนก็ดีแล้วครับไม่เป็นไรครับ
คือบางทีทำงานทางด้านรังสีมันจะคูณด้วยเวลาใช่ไหมคะ เราจะดูว่าเราสะสมปริมาณรังสีที่รับเข้าไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ
จะเห็นว่ามันมีหน่วยเป็นต่อปีเป็น rate นะคะ เป็นอัตรา
แล้วแล้วก็พอดีท่านอาจารย์ก็ได้ถามผมตอนที่นั่งคุยกันก่อนรายการก็คนญี่ปุ่นห้าสิบคนสมัครใจไปไปไปตายป่ะหรือว่า
ไปไปปฏิบัติการอ่าเป็นฮีโร่
ไปบัติหน้าที่แล้วกันนะไม่ไม่ตาย นะครับ ครับเเขามีมาตรการเรื่องปฏิบัติการฉุกเฉินนะรังสีก็คือรวมๆแล้วเสร็จไม่ให้เกินห้าร้อยอ่ะเพราะห้าร้อยมันเริ่มเริ่มมีอาการทางรังสีแล้วนะฮะเริ่มมีเม็ดเลือดเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองนะฮะถ้าสี่พันตายห้าสิบคนมันยังห่างไกลนะครับยังห่างไกลเพราะการปฏิบัติงานอย่างนี้เขาจะผลัดกันเข้าไปสมมติผมเข้าไปคนแรกเสร็จรวมๆแล้วเนี่ยเข้าไปอัตรากับเวลาคูณกันใช่ไหมได้รวมแล้วเนี่ยสมมติว่าได้สองร้อย
ฮีโร่
สามร้อย สี่ร้อยไม่ให้เกินห้าร้อยคือถ้าจำเป็นนะถึงไม่ให้เกินห้าร้อยก็มีขั้นตอนเดิมห้าสิบก่อนร้อยหนึ่งแล้วถึงขึ้นเป็นห้าร้อยนะฮะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีโอ้โหแกซัดไปห้าร้อยอะไรเงี้ยก็มีมาตร